พี่น้องครับ มันเหมือนเราตอนนี้เลยพี่น้อง มันเหมือนประเทศไทยตอนนี้เลย ข่าววิกฤต หมูแพง ข้าวของแพง หาอาชีพยาก โรคระบาดก็มีหลายคลัสเตอร์เกิดขึ้น แต่ผู้นำประเทศของเราเองนั้นเนี่ยยังนิ่งเฉยอยู่ การบริหารประเทศนิ่งเฉยอยู่ ปล่อยให้ประชาชนทุกคนนั้นดิ้นรนกันเอง นี่แหละครับ มันจะเกิดวิกฤตใหญ่ มันจะเกิดวิกฤตใหญ่ พี่น้องครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ตั้งสตินะ วันนี้เราต้องกลับใจใหม่ การกลับใจใหม่นั้น เป็นเรื่องภายใน ศาสนาทำไม่ได้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าศาสนาทำไม่ได้ พระเจ้าปรารถนาจะให้เราทุกคนนั้นเข้าถูเข้าสู่ประตูสวรรค์ เข้าสู่สันติสุข เข้าสู่ความชอบธรรม และยิ่งเท่าไหร่ครับ พระเจ้าตรัสกับเราเลยว่าผู้ใดที่ตกในความบาป และผู้ใดที่ข่มเหงพี่น้อง ข่มเหงคริสตจักร ข่มเหงประชาชน มัน มันฟังแล้วสะท้อนใจมาก บางทีผมจะพูดดีหรือไม่ดี แต่ผมจำเป็นต้องพูดนะฮะ ผมจำเป็นต้องพูดเลย ท่านฟังนะฮะ อันนี้ผมขออ่านพระวจนะของพระเจ้าให้ทุกท่านฟัง พระเจ้าตรัสว่าดูเถิดวันเวลาก็มาถึง เมื่อเราจะส่งทุพพิคภัยมาที่แผ่นดิน ไม่ใช่การอดอาหารหรือการกระหายน้ำ แต่จะอดฟังพระวจนะของพระเจ้า เขาทั้งหลายจะท่องเที่ยวจากทะเลนั้นไปทะเลนู้น และจากทิศเหนือไปทิศตะวันออก เขาทั้งหลายจะวิ่งไปวิ่งมาเพื่อแสวงหาพระวจนะของพระเจ้า แต่เขาจะหาไม่พบ ฟังดูแล้วเป็นไงพี่น้อง <laughs> ฟังดูแล้วแบบ ผมขยายความนะฮะ วันนี้ความใครก็แล้วแต่ทำให้คนส่วนใหญ่ตกระกำลำบากตกความทุกข์ คลิปผมเนี่ย ถ้าไปถึง ผู้บริหารประเทศได้นะ ผมอยากให้กลับใจ ท่านใคร่ครวญเถอะครับ หรือผู้ที่มี ผลประโยชน์กับประเทศไทย ท่านใคร่ครวญนะครับ กลับใจ ทำให้ประเทศนี้ประชาชนนี้ดีขึ้น ผมไม่มีอำนาจอะไร แต่ผมอยากจะฝากบอกว่าพระเจ้าตรัสมาถึงผมแบบนี้ พระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก เป็นพระเจ้าของคนทั่วโลก และโลกใบนี้ ท่านครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ท่านจะ มากักสินค้าขึ้นราคา ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันก็ดี น้ำมันพืช อะไรทุกอย่างของกินของใช้ ที่คนส่วนใหญ่ ประชาชนในประเทศนี้ต้องใช้ และมันก็เป็นทรัพยากรของ พระเจ้านะผมพูดตรงนะ เป็นทรัพยากรของพระเจ้า ทั้งหมดเนี่ยพระเจ้าให้เรา สร้าง พระเจ้าให้แผ่นดินให้ฝนให้น้ำ ถ้ามีคนบางคนมีบางกลุ่มมากักตุนกันราคา นู่นนี่นั่นหลายอย่าง แล้วคุณก็ มีหลายบริษัท ที่บล็อกสินค้าไว้ ผมบอกได้เลยว่า อนาคต อย่างที่บอกนะฮะ ท่านจะหาบ้านของท่านไม่เจอ ท่านจะหาที่อยู่ไม่ได้ หมายความว่าท่านจะอยู่ไหนไม่ได้เลย แม้กระทั่ง <laughs> ชีวิตหลังความตายนี่ ท่านจะอยู่ในบึงไฟอย่างเดียวเลยนะฮะ ร้อนอย่างเดียวเลย พี่น้องครับ ไม่มีประโยชน์ ท่านครับ ไม่มีประโยชน์เลย ท่านเถอะ เชื่อผมเถอะ ท่านมีอำนาจอยู่ในมือ ออกมาประกาศ มันไม่ขาดทุนหรอกครับ ผมบอกได้เลยยังไงก็ไม่ขาดทุน คุณอย่าเอากำไรเยอะไปทำอะไร คุณทำให้คนใน ประเทศนี้ลำบาก วันนี้เขาอาจจะลำบากนะ แต่คุณจะลำบากเป็นร้อยเท่าของเขา วันที่คุณโดนพิพากษา ทุกท่านครับ ท่านครับ ผมไม่มี ยศถาบรรดาศักดิ์อะไร ผมเป็นแค่เด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ที่เห็นประเทศนี้ อยู่ในประเทศนี้มา ห้าสิบ กว่าปี ทนทุกข์หลายอย่าง แต่วันนี้พระเจ้าให้ผมมีสันติสุข และพระเจ้าปรารถนาที่จะผ่านถ้อยคำของผมไป ให้กับทุกท่านนะ เหมือนอาโมสในอดีตที่เป็นเด็กเลี้ยงแกะไม่มีค่าอะไรเลย แต่พระเจ้าตรัสผ่านอาโมสที่ผมมาแบ่งปันวันนี้ ให้ผู้บริหารประเทศ ให้กษัตริย์ ในอิสราเอล ได้กลับใจ อย่าหลงเจิ่นในความบาปเลย อย่าหลงเจิ่นในอำนาจเลยพี่น้อง ไม่มีประโยชน์ครับ อำนาจทั้งสิ้นเป็นของพระเจ้านะ พระเจ้าให้ได้ พระเจ้าก็ถอดได้ ผมเรื่องจริง พระเจ้าให้ท่านได้ พระเจ้าก็ถอดได้ ท่านยังไม่ต้องกังวลนะ ท่าน ท่านลองดู นี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสผ่านพระคัมภีร์อาโมสนะพี่น้อง ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับ แผนการของใครทั้งสิ้น แต่ผมมีส่วนได้ส่วนเสียอย่างเดียวก็คือผมจะทำให้พี่น้องประเทศไทยทั้ง หกสิบ ล้านคนนั้นมีความสุขครับพี่น้อง ผ่านพระคัมภีร์ที่พระเจ้าตรัสผ่านผมในวันนี้ <coughs> ทุกท่านครับ พี่น้องคนไทยทุกคนที่ฟังคลิปผม ขอให้ กลับใจด้วยนะ วันนี้ที่พระเจ้าบอกว่า พระองค์ไม่อยากฟังเสียง เพลงของเจ้า ฟังนะ พระองค์ตรัสว่า เราไม่ปรารถนา ในเทศกาลของเจ้า ท่านลองช่วยผมนะ เทศกาล เทศกาลในในประเทศเราเนี่ย เทศกาลเยอะมาก แล้วไม่มีประโยชน์ ท่านลองใคร่ครวญดีๆนะครับ เรามีเทศกาลเยอะมาก แต่ไม่มีประโยชน์เลยนะ มีเทศกาลแต่ไม่มีประโยชน์ เป็นแค่ อะไรบางอย่าง แล้ว สิ่งที่ แม้นว่าเครื่องถวายนะ เครื่องถวายที่ท่านเอาไปถวายนะ นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเผาบูชา เครื่องบูชาเนี่ย พระเจ้าก็ไม่ยอมรับนะครับ พระเจ้าไม่ยอมรับ เพราะมันเป็นมลทินนะ มันเป็นมลทิน เราเห็นหลายที่เลย และยิ่งปีใหม่เนี้ย ที่ผมบอกก่อนนะ ผมเห็น มีหลายคลิปเลย หลายที่เลยว่าแก้ปีชงปีชง <laughs> ท่านที่ไปทำแก้ปีชงนะ ผมไม่ได้ลบหลู่นะ ท่านลองใคร่ครวญดีๆนะฮะ ว่า ท่านชงอะ ท่านชงหรือท่านเสีย <laughs> พระเจ้าเราปรารถนาแค่กลับใจนะคุณก็ไม่ต้องไปชงแล้ว ขอบอกนะ อันนั้นคือผลประโยชน์ล้วนๆ เพิ่งเห็นคลิปออกมานะ คุณไป ไหว้ศาลที่ไหนนะ ค่าใช้จ่ายอ่ะ มันชงแน่นอนนะ ลำบากแน่ คุณใครควร คุณมาหาผมนะ ไม่เสียแม้แต่บาทเดียว ผมแก้ให้คุณนะ ปีนี้ทั้งปีนะคุณรวยอย่างเดียวเลย ถ้าคุณอยากรวยนะ พระเจ้าของผมเนี่ยแก้ได้หมดเลยนะครับ แล้ว แม้นว่าเราจะนำเสียงเพลง เครื่องดนตรีดนตรีอะไรที่เราร้องออกไปเนี่ย พี่น้องครับสังเกตในยุคนี้ แต่ละเพลงเนี่ย ท่านลองใคร่ครวญดูดีๆนะ เพลงแต่ละเพลงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ มันไม่กินใจเหมือนในอดีตนะ มีหลายค่ายเพลง และนักร้องก็ นุ่มน้อยหงน้อยออกมา มันมันบาปฮะ เราน่าจะร้องเพลงที่มันมีประโยชน์ ดนตรีที่มีประโยชน์ ร้องเพลงที่มัน หนุนจิตชูใจให้กำลังใจ มนุษย์ด้วยกัน แต่ทุกวันนี้ สังเกตนะ บางทีเพลง เพลงนี้ดังมากเลย แต่ว่าพอไปฟังอีกทีนึงเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันมันไม่น่าฟัง มันไม่น่าดู จริงอยู่อาจจะได้วิวเยอะแยะมากมาย ทำให้ชื่อเสียงโด่งดัง อันนั้นถ้าเกิดกลับใจใหม่ได้ก็ยินดีครับ มนุษย์เราเองก็จะหลงเจินไป ตามนี้ มีหลายค่ายเพลงที่เกิดขึ้น แล้วก็มีหลายค่ายเพลงที่ ปิดตัวไป <laughs> ก็อยากจะหนุนใจนะพี่น้องครับ วันนี้ค่อนข้างจะพูดลำบากมาก เพราะมันเป็นเรื่อง โพสิทีฟ เพราะว่าคำพูดผมอาจจะไปแตะต้องใจ ผู้นำประเทศ หรือผู้ที่มีอิทธิพล หรือผู้ที่เสียผลประโยชน์ แต่ผมก็ขอฝากและหนุนใจ กลับใจเถอะครับ ท่านที่มีมากก็แบ่งให้กับคนมีน้อย ผู้ที่มีน้อย ก็จงแสวงหา ทางที่ถูกต้องนะครับ อย่าไปทำในสิ่งที่มันตรงกันข้ามที่ไม่สมบูรณ์ พี่น้องฮะ เอาความรักเป็นที่ตั้ง เอาความรักเป็นที่ตั้งครับ ถ้าเรามีความรักเป็นที่ตั้ง การอภัย การถ่อมใจเกิดขึ้น เท่านั้นเองฮะ วันนี้เสียงของพระเจ้ามาถึงเรา ถ้าเราได้ยิน ถ้าเรากลับใจใหม่ พระเจ้าจะอวยพรเราเลย นี่ที่พระพรที่ซ่อนอยู่อย่างที่ผมเกริ่นไว้แล้วว่า ถ้าวันนี้ ในอดีตนะอิสราเอลไม่เชื่อ พอไม่เชื่อปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ โรมเข้ายึดประเทศ ทุกคนตกเป็นทาสหมดเลย ความยากลำบากเกิดขึ้น ก่อนองค์พระเยซูคริสต์เสด็จมาตอนนั้นอิสราเอลตกเป็นทาส ความลำบากหนักกว่าเดิมครับ คูณสองเลย นี่พระเจ้าตัดผ่านแล้วนะ ตอนแรกมันยังไม่เท่าไหร่นะ ตอนแรกอาโมสมาเตือนเนี่ย บอกว่าให้กลับใจให้กลับใจนะ แต่ไม่ยอมกลับใจอ่ะ ยิง ก็เรียกยิง ฉันเจ๋งอะไรประมาณนี้นะฮะ สุดท้ายนะ อิสราเอลก็ตกเป็นเมืองขึ้นของโรมัน โรมันนะ โรมันล่าอาณานิคมตอนนั้นก็ตกเลยนะ อยู่ที่ความยากลำบาก จะต้องเสียภาษี จะต้องทำอะไรไม่เป็นอิสระละ แม้กระทั่งจะไปนมัสการพระเจ้าก็จะทำยากเลยพี่น้อง แต่วันนี้นะ เราก็จะเห็นในประเทศไทยเราเองเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเชื่อเดิม เช่นศาสนาพุทธก็ขอโทษนะครับ มัน มันผลประโยชน์เยอะเกินไป มีพระดีๆก็มีเยอะ พระดีมีเยอะ แต่ก็โดนกลั่นแกล้งตลอดเวลา อีกกว่าเชื่อหนึ่ง ความเชื่อหนึ่ง ขอโทษนะฮะ ถ้าเป็นความเชื่อเดียวกันที่ในพระคัมภีร์โทรา อันนี้ผมยอมรับ แต่ทุกวันนี้มันตรงกันข้าม มันมีการบิดเบือนพระคัมภีร์นะ มันมีการบิดเบือนพระคัมภีร์เกิดขึ้นนะ แล้วก็เป็นภาษาอาหรับฟังไม่เข้าใจ แล้วก็เปิดเพลง เปิดเสียงดัง ห้าเวลา หกเวลาเนี่ย ผมบอกว่าในความเชื่อของเราเองพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าให้เราอยู่ในห้องชั้นใน อยู่ในที่ที่เงียบๆ แล้วออกมาด้วยความรัก ไม่ใช่ออกมาประกาศเสียงดัง รบกวนชาวบ้านเขา ถ้าเราไม่ใคร่ควรนะฮะ อันนี้ก็น่าจะทราบดีอยู่แล้ว เพราะผมก็คือหนึ่งในนั้นมาในอดีต ผมเดินออกมาแล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่ ท่านก็ใคร่ควรดูนะครับ วันที่พระเจ้ามาพิพากษาแล้วเนี่ย ผม ผมก็ไม่รับรองว่าท่านจะได้เข้าจริงไหม ที่ท่านสื่อสารกัน แต่พระเยซูคริสต์ของเราของจริงฮะ พระเยโฮวาเราของจริง แต่ว่าจะจริงแท้แค่ไหนนั้น ผมก็พิสูจน์ไม่ได้อีก ก็คือเอาไว้หลังในโลกวิญญาณแล้วกัน เราก็จะได้เจอกันตรงนั้นนะ <laughs> <laughs> ในโลกแห่งวิญญาณเจอกันตรงนั้นนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราเองนั้นจะต้องใคร่ครวญนะสำคัญมาก พี่น้องครับ พระเจ้าก็ยังให้พระพรเรา แต่จงให้ความยุติธรรมหลั่งไหลลงอย่างน้ำ และให้ความชอบธรรมเป็นอย่างลำธารที่ไหลอยู่เป็นนิจ พระเจ้าก็ยังมีช่องไฟแสงสว่างให้เรานิดๆ ขอให้เรากลับมากลับใจใหม่ แล้วก็ทำแบบนี้ เชื่อผมเถอะครับ ลดราคาน้ำมันลงมาเหลือแค่สิบห้าบาท ประเทศไทยเราก็อยู่รอดแล้วฮะ ได้เยอะกว่าเดิมด้วย ราคาหมูลงมาเหลือแค่โลห้าสิบบาท ก็ไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ตรงไหนครับพี่น้อง นะฮะ ค่าแรง สามร้อยบาท สามร้อยบาท ค่าแรงพื้นฐาน สามารถอยู่ได้ไหม อยู่ได้ นะฮะ แต่ว่าถ้าเราต้องมีฝีมือด้วยนะ ถ้าค่าแรงแบบว่าไม่มีองค์ความรู้ก็ประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดเราเป็นฝีมือเนี่ย ก็วันละห้าร้อยหกร้อยอยู่ได้ ขณะผมจ้างคนมาทำสวนผม ผมให้วันหนึ่งห้าร้อยเลย <laughs> มันร้อนไง นะฮะ ผู้มีอำนาจครับ วันนี้คำตรัสของพระเจ้ามาถึงท่าน ท่านได้อ่านคลิปผมเนี่ย ก็หนุนใจนะครับ กลับใจ แล้วก็เปลี่ยนประเทศนี้ ถ้ายังไงเนี่ย ผมยินดีนะครับ เป็นที่ปรึกษาให้ด้วย ผมมีทีมที่ปรึกษา มีผู้นำ เราก็เป็นกลุ่มก้อนเล็กๆนะฮะ บ้านๆนี่แหละครับ แต่สามารถคือปัญญาที่เรามาจากพระคัมภีร์ ปัญญามาจากพระเจ้าเนี่ย สามารถทำให้เราบริหารจัดการในเรื่องเล็กๆ ให้เป็นเรื่องที่มันสมบูรณ์ได้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้ที่ทุกคนได้ฟัง พระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงเล้าจิตใจเราทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงปกป้องประเทศไทยของเรา ให้สติปัญญากับผู้นำประเทศของเราด้วยพระบิดาเจ้า ขอหนุนจิตชูใจพี่น้องประชาชนคนไทย ทั้งประเทศไทย ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่อยู่นอกประเทศพระบิดาเจ้า ขอทุกคนได้มีความรักเป็นสยามเมืองยิ้ม ให้อภัยซึ่งกันและกัน รักซึ่งกันและกัน อภัยซึ่งกันและกัน หันออกจากความบาปทั้งปวงพระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์ในเวลานี้พระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงพระองค์ผู้ทรงคิ้วช้า พระองค์ผู้ปรารถนาที่จะเห็นลูกๆของพระองค์นั้นมีความสุข พระบิดาเจ้า บัดนี้ข้าพระองค์เชื่อและวางใจ ที่พระคำอาโมสตรัสมาถึงเราวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงตักเตือนเราพระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แห่งชาวนาซาเรต อาเมน สวัสดีครับพี่น้องครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ